งบ สองหมื่น ซื้อคอมตัดต่อแบบไหนดี แน่นอนยุคนี้เป็นยุคของการใช้งาน เอ ไอ นะครับ แต่ เอ ไอ เนี่ยถ้าจะให้เหมาะกับการใช้งานในด้านของการตัดต่องานของการทำวิดีโอสตรีมมิ่งผมแนะนำเป็น เอ ไอ จากการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ที่เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าสิบ ขึ้นไปนะ ดังนั้นงบ สองหมื่น ควรต้องมีการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ ขึ้นไป มันช่วยได้เยอะมากๆนะครับ ทั้งสตรีมและตัดต่อวิดีโอรวมถึง retouch ภาพต่างๆด้วย ซี พี ยู ครับ แนะนำเป็น Core ไอ ห้า Gen สิบสี่ ยอดนิยมสุดๆ ตอนนี้ เมนบอร์ดก็จะเป็นชิปเซ็ต บี เจ็ดหกศูนย์ เอาเนาะแล้วก็แรมขั้นต่ำ สิบหก แต่แนะนำว่าให้ใช้ สามสิบสอง กิกะไบต์ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ และอัพเผื่อได้ในอนาคตครับ นี่คืองบแบบเริ่มต้นในการตัดต่อวิดีโอในการสตรีมมิ่ง ส่วนในการสตรีมนะครับจะใช้ ซี พี ยู หรือการ์ดจอก็ได้หรือใช้คู่กันยิง สอง ช่องก็ย่อมได้ แต่ถ้าใครมีงบเยอะกว่านี้ก็แนะนำช่วง สามหมื่น ต้นนะ ไป Core ไอ เจ็ด หรือ Ryzen เจ็ด เลยได้จะยิ่งดีแล้วใส่การ์ดจอช่วย แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ขึ้นไปแจ่มๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะมีแปะสเปคทั้ง สอง สเปคให้ดูกันนะ ซึ่งสามารถไปซื้อได้ในงาน Commart ที่บูธสปีดเลยนะ จ่ายสดลดเพิ่ม พันห้าร้อย ด้วยหรือจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่าน S Pay Later ห้า เดือนก็ย่อมได้จ้า